เป็นผู้หญิงจะปล่อยให้รูปร่างเพลไม่ได้ เอาจริงดิ ต้องตอบใช่ไหม <laughs> ต้องเลือกด้วยหรอ ก็สวยคู่ไปเลยสิคะ มันไม่มีใครสวยเกินกว่าใครละค่ะ เพราะว่าสิ่งที่สวยที่สุดนั่นก็คือความมั่นใจที่เรามีในสไตล์ที่เราเป็นในแบบที่เป็นตัวของเราเองแบบ แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยระหว่างรูปร่างและความมั่นใจมันไม่ต้องเลือกค่ะ เพราะว่ามันต้องมาด้วยกันทั้งความมั่นหน้าอะมั่นใจแล้วก็รูปร่างที่ดีนะคะ ถ้าหากว่าเรามีความมั่นใจบวกกับความรักในโบนของเราในทุกสิ่งทุกอย่างของเรานะ มันจะเสริมเพิ่มทำให้เราสวยมากยิ่งขึ้น และแน่นอนค่ะว่าทั้งหมดนี้เราสร้างได้ที่ SparSha สำหรับเหตุผลที่ใบตองเลือกในการมาทำ Body Contouring ที่ SparSha น่ะเหรอคะ ง่ายมากเลยค่ะ เพราะเป็นคนขี้เกียจค่ะ กำลังกายก็ไม่ค่อยได้ออกพักผ่อนก็น้อยร่างกายก็โทรมกินไม่เลือกอีกนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ร่างกายเนี่ยมันเพลและ Body Contouring ที่ SparSha ตอบโจทย์มากๆ เพราะสามารถแก้ไขได้เฉพาะจุด หนึ่งโปรแกรมในการทำ Body Contouring นะคะ ใบตองชอบตัวนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ สาม รูปแบบนะคะ ที่ทำงานด้วยคลื่น ช่วยกระชับไขมันหน้าท้อง สลายไขมันแบบเร่งด่วน เร่งการเผาผลาญ และก็ช่วยเร่งการแตกตัวของไขมัน แก้ปัญหาไขมันสะสมโดยเฉพาะเลยค่ะ ไม่ต้องผ่าตัดก็มีหน้าท้องแบนราบได้ มัน work ตรงนี้นี่แหละค่ะสบายมากเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่เจ็บจริงๆ แม้แต่จุดที่การออกกำลังกายของเราโฟกัสไม่ถูกเนี่ยนะ นี่เลยค่ะ เข้าเต็มๆ เน้นๆ สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวเปลือกส้ม นั่งแล้วไม่กระชับ เดินแล้วก็ย้วยนะคะ ต้องเครื่องนี้เลยค่ะ สบายมากเลยนะ อันนี้นะคะรู้สึกได้ถึงการที่แบบดูดขึ้นมาดึงขึ้นมา แล้วก็รีดเขาออกไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่เจ็บนะคะ อันนี้คือดีมากๆเลยสามารถแบบนอนชิลๆ คือถ้าไม่มานั่งพูดอย่างนี้ก็คือหลับไปแล้วนะ สบายขนาดนั้นเลยต้องมาลองนะคะทุกคน ผลลัพธ์คือไม่ต้องบอกให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกันค่ะ หน้าท้องเอวก็ลดลง ขาก็ firm กระชับ ชีวิตคือดีดี หุ่นสวยและ firm สร้างความมั่นใจและใส่ชุดไหนก็เป๊ะปังกับโปรแกรม Body Contouring ที่ SparSha ค่ะ